ทำได้ดีแต่อย่าเล่นเพราะถ้าเราเล่นมากไปเราจะอดเล่น เตรียมจิมมี่ ไป ปิดการ์ดไว้ปิดการ์ดไว้ดีอย่างนั้นแหละ มองไปข้างหน้าตา มองไปที่ข้างหน้าคู่ต่อสู้อยู่ข้างหน้า นิดเดียว
อย่าลงเต็มเท้าลูก
ไม่ต่อไม่ต่อใจเย็น
อย่าลงเต็มเท้าดิ
ใจเย็นเย็น ปึ๊บเช็คไว้ มา ไม่อย่าลงเต็มเท้าเข้าใจไหมครับยกแค่ส้นเท้าขึ้น วันนี้มันจะได้เปลี่ยนการเร็วขึ้น พร้อม นี่แค่ง่ายๆเลยนะ จะขึ้นสายแล้ว พร้อมไป ปิดการ์ดปิดการ์ดตาม เท้ากว้าง
ทีมขากว้างๆทีม
การ์ด การ์ดอันนั้นการ์ดอะไรจะบินไปไหน ทำดีๆบิดให้เร็ว บิดการ์ดให้เร็ว มา อันนี้เก็บไว้ทำใกล้ๆกันหน่อย ขาขวาวางหลังครับขาซ้ายเหยียบไว้ ขาซ้ายเหยียบยกส้นเท้าไว้ อันนี้คือล็อกไว้นะ ก้าวขาขวามาข้างหน้าก้าวขาขวามาก้าวมาข้างหน้า ให้เร็วดึงกลับปึ๊บเช็คไว้ฟุตเวิร์กขย่งไว้ อย่างนั้นแหละก้าวมา ปึ๊บก้าวมาวาง ดึงกลับไอ้อย่าให้มันยกขึ้นดิ เราคุมเท้าตัวเองให้อยู่ดิยกส้นเท้าไว้ เตรียม เช็คไว้เช็คไว้ก่อน หนึ่ง ดึงกลับ เอาใหม่หนึ่ง ให้เร็วที่ เร็วได้แค่นี้เหรอแข่งกันนี้ใครเร็วกว่ากันน่ะ หนึ่ง ปิดการ์ดไว้ บิดมาเยอะหน่อยวางเยอะหน่อยสอง เฮ้ยแค่นั้นเอง มาวางข้างหน้าเลยสาม เช็คไว้ ยกส้นเท้าไว้ดิ สี่ เช็คไว้ ฟุตเวิร์กไว้ปิดการ์ดได้ห้า เสียงไม่มีเลย หก เสียงครั้งเดียวพอเจ็ด แปด โอ้หนักขานะเนี่ยเดี๋ยวไปใส่ที่ถ่วงขาเหมือนเดิมเลยเก้า ถ้าไม่อยากใส่ทำเร็วขึ้น10แสดงว่าอยากใส่ เปลี่ยน เช็คไว้เปลี่ยน ดีมากเนี่ยเพื่อนคิดตามแล้วเนี่ยเปลี่ยนตามยัง เปลี่ยนเป้ายัง เร็วๆดิ พร้อม หนึ่ง สองให้เร็ว เสียงเดียววะสาม มาข้างหน้าเยอะหน่อยครับสี่ ห้า หก ตอนนี้ทอยเร็วกว่าแล้วทีมเจ็ด แปด ให้เร็วเก้า 10เปลี่ยน พร้อม หนึ่ง สอง เยอะๆเยอะๆบิดหัวไหล่มาด้วยสาม บิดมาอีกสี่ ว่าเท้าหนูไม่บิดตามเหรอลูกเนี่ยเท้ามันเป็นอย่างเงี้ย ยกส้นเท้า บิดดึง เอาดูใหม่เวลาทำยกส้นเท้าใช่ไหมครับระวังเราขยิงยกส้นเท้าแต่พอเราไปวางข้างหน้า อันนี้ยังยกอยู่ไหม ยกอยู่แล้วก็ดึงกลับมายกอยู่ไหม พร้อม เอาใหม่ ยกส้นเท้าไว้ อันไหนคือส้นเท้าโอเคหนึ่ง นั่นแหละบิดส้นเท้าตามไปเลยสอง บิดขามาวางเยอะๆสาม เนี่ยดึงไปข้างหน้าเยอะ สี่ ห้า บิดการ์ดไว้สู้ๆหก เจ็ด สู้หน่อยแปด ยกส้นเท้าบิดตาม เก้า ขาเท้าอ่ะเท้าอ่ะ10เปลี่ยนข้าง เยี่ยม หนึ่ง บิดไปเยอะ สอง อุ้ยหนักเท้าจังเลยเนาะหนักใช่ไหมครับรู้สึกหนักใช่ไหมรู้สึกหนักไหม ไอคนหนักเท้าเดี๋ยวไปวิ่งเยอะๆนะ ทำไมสอง เยอะๆครับ
ครูคะสวัสดีค่ะ
เร็วจังครับสาม สี่ ให้เร็วยกส้นเท้าไว้ ยกส้นเท้าลูก ห้า ยกข้างนอกมันร้อนมาข้างในก็ได้ ก็นั่งกินกับป้าอ้อไปหก เจ็ด มีการแปด เก้า 10 มา